จากเหตุการณ์สําคัญที่เกิดขึ้นในวันที่สามมังกรที่ผ่านมานั่นคือการที่กองทัพสหรัฐอเมริกาดําเนินปฏิบัติการทางการทหารในเวเนซุเอลานําไปสู่การจับกลุ่มประธานาธิบดีน,นิโคลัสมาดูโรและภรรญาแล้วนําตัวไปดําเนินคดีนในสหรัฐในข้อหาหลักๆคือการสมคบคิดการก่อการร้ายผ่านยาเสพติดการนําเข้าโคเคนและครอบของอาวุธผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นข้อก้าวหาที่สหรัฐยืนฟ้องมาตั้งแต่ปี2000และได้เพิ่มรลังวันนำจับสูงถึง50ล้านดอลาาลาร์สหรัฐในปีที่แล้วคำถามที่หลายคนสงสัยคือเป็นอย่างผู้นำย่่งมาดูโลทึกจับแต่ประชาชนจำนวนหลวงหลายออกมาเสลิมสลองแย่งคืคนแทนที่จะเศร้าโศกหรือออกมาประท้วงต่อต้านคำตอบอยู่ที่ความแตกแยกย่างเลิกซึ่งในสังคมเบเนซุเอลาและสุมส่วนชสาวเวเนซุเอลา ที่กระจายกระจายอยู่ทั่วโลกรัฐบาลของมาดูโลในสิปีกว่าที่ผ่านมาถึ่งวิพากษ์วิจารณ์ย่างนักว่าบริหารประเทศล้มเหลวนำไปสู่วิกฤตเศรษฐกิจย่างหนแหาที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สมัยใหม่เงินเฟอ้อพุ่งสูงไปลักล้านเปอร์เซ็นต์ขาดแคลนอาหารยาและสินค้าที่จำเป็นเฮตให้สาวเวเนซุเอลากว่า8ล้านคนต้องอพยพหนีออกนอกประเทศ ซึ่งถือเป็นการอพยพครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอเมริกาลาตินโดยเฉพาะในส่มส่วนใหญ่ๆย่างไมอามีในรัฐฟลอริดาโคลอมเบียเปลูซิลีสเปนหรือแมนแตนในนิวยอร์กพวกเขาเบิ่งว่ามาดูโรคือสัญลักษณ์ของประเทศการการสุดจริตและการป้าปลามไฟคันที่ให้ในชีวิตของพวกเขาพัางพินาศการจับกลุ่มครั้งนี้จึงเหมือนจุดจบของยุคมืด พวกเขาจึงออกมาโบกงธงชาติห้องเพ่งชาติห้องให้ด้วยความดีใจพ่หว่างว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนผ่านสู้ประชาธิปไตยและการฟื้นฟูประเทศที่พวกเขายากกลับไปถึงอย่างไ้ก็ตามโมเมนตทุกคนที่จะสลอกในเวเนซุเอลาเองบรรยากาศส่วนใหญ่ยังเงียบเหงาและเต็มไปด้วยความกางังวลมีกุ้มผู้คนสนับสนุนรัฐบาลมาดูโรออกมาประท้วงและเบิงว่า นี่คือการฮุกหานอธิปไตยของสหรัฐการลักพาตัวผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งและอาจนำไปสู้ความวุ่นวายยิ่งกว่าเกาเ่าเหตุการณ์นี้จึงจุดประกายการทกเถียงหญ่ในเวทีะหะ่างประเทศเพราะเป็นกรณีหายากที่มหาอำนาจย่างสหรัฐอเมริกาบุกจับผู้นำประเทศที่มีอธิปไตยและยังดำรงตำแหน่งอยู่ซึ่งกรณีดังกล่าวคล้ายกับกรณีของมานนเอลนิลีเอกา ประธานาธิบดีของปานามาในปี1989และประธานาธิบดีทรัมป์ยังประกาศว่าสาหรัฐจะบริหารเเนิุเอลาซัวขาวเพื่อจัดการการเปลี่ยนผ่านซึ่งหลายฝ่ายอาจมองว่าเป็นการละเมิดกฎหมายะหะ่างประเทศสรุปแล้วการสลองของประชาชนส่วนหนึ่งบุได้หมายความว่าทุกคนจะยินดีกับการแทรกแซงจากภายนอกแต่สะท้อนถึงความสิ้นหวังที่สะสมมาหลายต่อหลายปี โดยพระสะสนเล่านี้ตีความมาเป็นต้นต่อของความทุกข์ยนกเวเนซุเอลากำลังเข้าสู้ยุคแห่งความบนแน่นอรข้างไงและอนาคตจะเป็นแนวใดขึ้นอยู่กับการจัดการเปลี่ยนผ่านในช่วงทัดปนี้ถ้าท่านผู้ชมมักคลิปของเหาควจะลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อเป็นกาลังใจให้กับซองของเหาและเพื่อจะบริภา,เาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ในคลิปต่อไปสำหรับมือนี้สบายดี